อาจารย์ครับถามคำถามสั้นๆ ตกลงพระพุทธเจ้าเป็นนบีหรือไม่ และควรเชื่ออย่างไรในหลักอะกีดะฮ์
อะไรล่ะ มีอะไรแปลกๆมาอยู่เรื่อยเลยจริงๆคำถามอย่างนี้มันก็ตอบเมื่อวันซืนก็ตอบไปแล้วอาจารย์อามีนอืม
คำถามเนี่ยนะ
อาจารย์อามีน
เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้าเป็นนบีหรือไม่
เอ๊ะวันนี้เข้ารายการกับใคร
ถ้าเกิดวันซืนก็อาจารย์รอชิดีนถ้าเมื่อวานก็อาจารย์มุนเซร
หรือสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ก็เพิ่งจะตอบไปเอาละพี่น้องอาจจะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ฟังแต่ว่าเราจะอธิบาย
ครับ
มันก็ต้องต้องใช้เวลา
ครับผม อันนี้แบบสรุป
เอางี้นะ เรื่องนบีเรื่องรอซูลเนี่ยเป็นอะกีดะห์ไหม
เป็นครับ
เป็นอะกีดะห์ไหม
เป็นครับ
อืมเป็นอะกีดะห์นะ แล้วอะกีดะห์ของเราเนี่ยจะวางอยู่บนการสันนิษฐานหรือ หรือจะต้องด้วยหลักฐาน
ด้วยหลักฐานสิ
อ่า เพราะเอาเอาการสันนิษฐานมาเป็นอะกีดะห์โอ้นี่ไปเอาสูตรใครมาล่ะนะ อ่าเอาสูตรใครมาดูอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะที่อัลลอฮ์บอกนะอามานะรอซูลุบิมาอุนซิลอิลัยฮิมิรร็อบบิฮิ รอซูลคนนี้คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาอย่างท่านจากองค์อภิบาลของท่านคือรอซูลไม่ได้ทึกทัก ตั้งหลักการศรัทธาเอาเองนะเป็นวะฮีต่อจากอัลลอฮ์
ครับ
กุลลุนอามานะบิลลาห์ก็ อะไรนะวัลมุมินูนะและมุมินด้วย
ครับที่จะต้องศรัทธา
กุลลุนอามานะบิลลาห์วะมะลาอิกะติวะกุตุบีวะรุซุลิ รากฐานการศรัทธานะจากกุรอานและหะดีษ
ครับ
ศรัทธาต่อ
อัลลอฮ์
ศรัทธาต่ออัลลอฮ์
มลาอิกะฮ์
มลาอิกะฮ์บรรดารอซูลแล้วก็อะไร
รอซูล ครับ นะคัมภีร์
อ่าและคัมภีร์นี่คือหนึ่งในอายะห์อัลกุรอานที่พูดเกี่ยวกับรากฐานของการศรัทธา
ครับ
ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาขยายความสาธยายอย่างเช่นหะดีษที่เขาเรียกว่าหะดีษยิบรีน
ครับ
ที่ยิบรีนมาหานบีในรูปของคนผู้ชายนะ ไม่ได้มาในรูปลักษณ์ของยิบรีน คือมาในรูปของคนผู้ชายที่ซอฮาบะห์ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ
มาในลักษณะเนียบไปเลย เสื้อผ้านี่ขาวสะอาดผมนี่ดำขริบลายูรออะลัยฮิอัสรุซะฟัร
ครับ
ไม่มีร่องรอยของการเดินทางปรากฏให้เห็นเลย จะว่าเป็นคนเดินทางก็ไม่ใช่ไม่มีร่องรอยการเดินทาง
ครับ
จะว่าเป็นคนในหมู่บ้านก็ไม่ใช่ลายะริฟูมินนาอะฮะดุน
ไม่มีใครรู้จักครับ ไม่มีใครรู้จัก
ไม่มีใครในหมู่พวกเราเลยรู้จักเขาสักคนแล้วเขาเป็นใครอยู่ๆมาถึงนั่งเอาเข่าเกยฟัสนารุกบะไตฮิอะลารุกบะไตฮินั่งเอาเข่าเกยเข่าของนบี
ครับ
วะวะดอยาดะฮูอะลาฟะคิไดฮิเสร็จแล้วก็เอามือวางลงบน
หน้าตัก
บนหน้าตักของของเขาตัวเขาเองหรือหน้าตักของท่านนบี
ครับ
เอ่ยถามยามุฮัมมัดโอ้มุฮัมมัด
สนิทมันเป็นคนสนิท
เอออัคบิรนีอานินอีมานบอกฉันสิอะไรคืออีมานนบีก็ตอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อ บรรดารอซูลบรรดาคัมภีร์ในเรื่องของ
วันกิยามะฮ์อัลลอฮ์มลาอิกะฮ์รอซูล
อะไรอ่ะ กอดอก กอดอกอดัรแล้วก็มลาอิกะฮ์
ครับ ครับ
พอนบีตอบเสร็จซอดักตะ
วันกิยามะฮ์ครับ
พูดถูกแล้ว พูดถูกละถูกถูกต้องละ
ครับ
ซอฮาบะห์ก็งง เอ๊ะคนถามนี่เป็นใครเหมือนอย่างกับครูสอบเด็กใช่ไหม
ครับ
พอเด็กตอบอ่าตอบถูก อันนี้มัน
คือรู้เรื่องอยู่แล้ว
เออเออเหมือนกับคนถามเนี่ยเขาจะรู้เรื่องดีอยู่แล้วพอนบีตอบก็บอกว่าซอดักตะเออใช่ละพูดถูกละ
ครับ
งง เห็นไหมล่ะ เห็นไหมจากกุรอานจากหะดีษอธิบายความซึ่งกันและกัน
ครับ
นี่คือรากฐานของการศรัทธาที่มีตัวบทหลักฐานจากกุรอานจากหะดีษไม่ใช่เอาการสันนิษฐาน มามามาเป็นหลัก
ครับ
เอาการคาดการณ์มาเป็นหลักเรื่องของอะกีดะห์ไม่ไม่ใช้สันนิษฐานนะเรื่องสันนิษฐานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะกีดะห์หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาคอิบาดะห์ ที่จะเอาอิฮติมาน
ใช้ ครับเอาซอนไปใช้ไม่ได้
เอาอิฮติมานมาคาดการณ์
ครับไม่ได้
อ่าไม่ไม่ไม่ได้แต่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับอิลมุดดอรูรีกับเออเอออะไรนะดะลีลุกอตอีกับซอนนี่นะนั่นนั่นคืออีกภาคหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ที่อยากจะรู้ถามมาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อันนี้หมายถึง
ครับ
ในเรื่องของ อะกีดะห์แล้วก็ในเรื่องของ
อิบาดะห์
อิบาดะห์
ครับ
ที่จะไม่เอาการอิฮติมานการการคาดการณ์ มาเป็นบรรทัดฐาน เพราะงั้นในในในพื้นฐานหลักทางวิชาการเนี่ยอิซาวุจิดันอิฮติมานซะกะตัลอิสติดลานถ้าในเรื่องนั้นมีการสันนิษฐานคาดการณ์การเอามาอ้างเป็นหลักฐานก็ตกไป ถ้าอีกคนหนึ่งสาว่าอย่างนั้นอีกคนหนึ่งสาว่าอย่างนี้แล้วตกลงมาสายังไงกันล่ะ
อย่างไหนคือเรื่องที่ถูก
เออแล้วตกลงมาสายังไงกันก็ทั้งคู่นั่นแหละไม่ไม่ใช้
ผิด ครับ
ไม่ใช้
ไม่เอา
สันนิษฐานไม่เอาโดยเฉพาะในเรื่องของอะกีดะห์
ครับ
ในเรื่องของอะกีดะห์
เรื่องของความเชื่อ
ต้องต้องด้วยหลักฐาน อย่าว่าแต่เรื่องของสาเอาสันนิษฐานอะไรแม้กระทั่งหะดีษดออีฟเนี่ยเราก็ไม่เอาเป็นหลักฐานทางด้านอะกีดะห์นะ
ก็ไม่เอา
เอาเป็นหลักฐานทางด้านอะกีดะห์ไม่ได้
ไม่เอา ครับ ต้องซอฮีฮ์อย่างเดียว
อ่าต้องซอฮีฮ์อย่างเดียวเพราะงั้น <coughs> การที่บอกว่า อะไรล่ะ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าสิทธัตถะ
ครับเป็นนบีหรือไม่
เป็นนบีถามว่า ท่านพูดคำนี้ด้วยหลักฐานหรือด้วยการสันนิษฐาน
สันนิษฐาน
ถ้าพูดด้วยหลักฐานขอหลักฐานจากกุรอานจากหะดีษ
ครับ
ก็มีบางคนก็อาจจะบอกว่าก็อัลลอฮ์บอกว่านบีรอซูลของอัลลอฮ์บางคนเนี่ย
ไม่ได้ถูกกล่าว
เออบางคนอัลลอฮ์ก็เล่าให้ฟัง
ครับ
บางคนอัลลอฮ์ก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง ที่อัลลอฮ์เล่าให้ฟังนะเรารู้ไหม
รู้
นบีมูซานบีอีซานบียะฮยานบีซะกะริยานบียูซุฟนบีอะไรต่างนบีเรารู้ไหม
ครับรู้
เรารู้
ด้วยกับหลักฐาน
ด้วยหลักฐานแล้วก็เชื่อว่าบุคคลเหล่านี้คือนบีคือรอซูลด้วยหลักฐาน
ครับ
ส่วนบุคคลที่อัลลอฮ์ไม่ได้เล่าให้ฟังอ่ะเราจะรู้ไหม
ไม่รู้
เอาไม่รู้ไม่รู้แล้วเอามาเป็นหลักฐานได้ยังไง ในเมื่ออัลลอฮ์ไม่ได้บอกอัลลอฮ์เพียงแต่พูดว่าบางคนเล่าให้ฟังแล้วก็บางคนไม่ได้เล่าให้ฟัง
ครับ คือมีแต่ไม่ได้เล่า
อ่ะมีเรามีแล้วเรารู้ไหม คนไหนเดาเอา
ไม่รู้
เดี๋ยวเจ้าแม่กวนอิมก็มาเป็นนบีด้วยหรอกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ
ครับ
อืม
คือถ้าสาวว่าคนนี้ได้เดี๋ยวก็ต้องสาวว่าคนนู้นก็น่าจะเป็น
อ่าเดี๋ยวก็ขงจื้อก็มาอีกแล้ว
เพียบ
อ่าเดี๋ยวก็คนนู้นเดี๋ยวก็คนนี้อีกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยนะไปดูการจำแนกศาสนาศาสนาแห่งฟากฟ้าดีนุสมาวีย
ครับ
ศาสนาแห่งฟากฟ้า มีทิศทางอันเดียวกันหมดเลย ใช่ไหมอ่ะ
ครับครับ
บรรดานบีบรรดารอซูลของอัลลอฮ์ทุกคนนะ เพราะงั้น เนี่ยถ้าเราไปเรียนเนี่ย ทางสายสามัญนะนะ
ศาสนาเปรียบเทียบ
วิชาศาสนาเปรียบเทียบเนี่ยเขาก็จะจำแนกศาสนาเป็นสองส่วนศาสนาเทวนิยมกับอเทวนิยม
ครับ ครับ
ศาสนาเทวนิยมคือศาสนาที่สอนในเรื่องของพระเจ้า ศาสนาอเทวนิยมคือศาสนาที่ไม่ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าศาสนาอเทวนิยมเช่นศาสนาพุทธ หรือศาสนาเทวนิยมเช่นศาสนาอิสลามศาสนาอะไรเขาเขาก็ว่าไป บอกว่า ศาสนาพุทธไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้เรียกร้องไปสู่
สู่พระเจ้า
ไปสู่พระเจ้า
ครับ
แต่นี้นบีและรอซูลของอัลลอฮ์ทุกคนตามที่อัลลอฮ์ได้บอกนะ
เรียกร้องสู่พระเจ้า
มีหลักอันเดียวกันเลยมีหลักอันเดียวกันทั้งหมดเลย
ครับ
ก็คือเรียกร้อง
การเป็นหนึ่งเดียวของพระองค์ครับ
เรียกร้องสู่อัลลอฮ์เหมือนกันหมดเลยเอ้านบีคนไหนไม่ได้เรียกร้องสู่อัลลอฮ์บ้างล่ะ
ไม่มีเลย
ใช่ไหม
ครับ
ว่าละกัดบะอัสนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลันในแต่ละอุมมะห์นะเราได้ส่งรอซูลมา
ครับ
อาเนียบูดุลลาฮะวะญตานิบุตตาวุตนี่คือนี่คือหลักที่บรรดารอซูลของอัลลอฮ์ทุกคนเรียกร้องมาสู่อันนี้เหมือนกันเรียกร้องไปไหนอ่ะ ไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และให้ออกห่างจากตอวุต ก็คือสิ่งที่เอามาเคารพเทียบเคียงเทิดทูนสักการะบูชาในสถานะพระเจ้านั่นแหละ
ครับ
นบีและรอซูลของอัลลอฮ์ทุกคนเป็นอย่างนี้แต่ถามว่าแล้วมีไหมอ่ะ
พระพุทธเจ้าเรียกร้อง
คำสอนของพระพุทธเจ้ามีไหมอ่ะ
ไม่มี
หลักของศาสนาพุทธเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
ใช่ไหมอ่ะนั่นคือหลักยึดทางใจของเขาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเขานั่น คือของเขาน่ะเราไม่เกี่ยวละเราไม่เกี่ยวแล้วผมก็ไม่เคยได้ยินคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมคนพุทธอ่ะ เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นเป็นนบีเป็นรอซูลคนหนึ่งในอิสลามไม่เคยได้ยินคนพุทธเขาพูดอย่างนี้
ไม่เคย แต่อิสลาม
มีแต่มุสลิมบางคนนั่นแหละนะที่ไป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 ลากมาถามว่าเพื่ออะไร หรือเพื่อที่จะใช้เป็นเหตุโน้มน้าวให้คนพุทธเขามารับอิสลาม วันนี้เราไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องของโกหกไปดึงเขามาสู่ความดี
ครับ แค่เริ่มโกหกก็ผิดแล้ว
คือคือเราไม่รู้นะ
ครับ
เราไม่รู้เราพูดไม่ได้เราอย่าไปพูด
ครับ
อืม
คือปล่อยปล่อยวางไปนี่จะไอ้นี่กว่า
นบีของเราเนี่ยพันสี่ร้อยกว่าปีใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็สิทธัตถะมาเมื่อไหร่
สองพันกว่า
อ่า นบีนบีก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็น
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
หรือไปมา มามากล่าวอ้างบรรดาซอฮาบะห์ก็ไม่เห็นมากล่าวอ้างกล่าวว่าอืม เพื่อที่จะโน้มน้าว
ไม่มี
ไม่มีที่จะมีก็เนี่ยอย่างที่อัลลอฮ์บอกกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุล
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ประกาศเถิดมุฮัมมัด ยาอะห์ลัลกิตาบีโอ้ชาวคัมภีร์ทั้งหลายเอ๋ยตะอาลาอิลากะลิมะตินซะวาอินบัยนะนาวะบัยนะกุมมาสิมาสู่ถ้อยคำที่มันเท่ากัน ไปสู่ถ้อยคำคำเดียวกันระหว่างพวกเรากับพวกท่านอะไรคือถ้อยคำคำเดียวกัน
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
เพราะนบีมูซาก็เรียกร้องไปสู่นี้ สักการะต่ออัลลอฮ์ออกห่างจากตอกุตนบีอีซาก็เรียกร้องสู่นี้นบีมูฮัมมัดก็เรียกร้องสู่นี้
ครับ
สักการะต่ออัลลอฮ์แล้วก็ออกห่างจากตอกุตแล้วสิทธัตถะ
ไม่ใช่ <coughs> เศรษฐศาสตร์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เมื่อไม่ใช่เมื่อไม่ใช่ คือผมผมผมพูดอย่างนี้ถ้าเราไม่เชื่อว่า สิทธัตถะเป็นนบีเป็นรอซูลตกนรกหมกไหมไหม
ไม่
ก็ไม่ได้มีตัวบทหลักฐานให้เราไปต้องไปเชื่อศรัทธาแต่ถ้าไม่เชื่ออีซาเป็นนบีสิเราเดือดร้อนเพราะอัลลอฮ์บอกในกุรอาน
ครับ นั่นคือหน้าที่ต้องเชื่อ
ถ้าไม่เชื่อยูนุสยูซุฟซักริยายะฮยาถ้าไม่เชื่อบุคคลเหล่านี้เป็นนบีเป็นรอซูลสิ
ครับ
เราเดือดร้อนเพราะอัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานถ้าไม่เชื่อสิทธัตถะเดือดร้อนไหม
มีปัญหาครับ ไม่เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อนไม่เป็นไรเลยแต่ถ้าเชื่อแล้วเดือดร้อนไหม
ครับ มีปัญหาเดือดร้อนสิ
ถ้าไม่ใช่แล้วเป็นไงอ่ะ
<laughs> ปัญหาเกิด
แล้วแล้วเอามาเป็นอะกีดะห์เอาเอาสันนิษฐานมาเป็นอะกีดะห์ยุ่งนะ
ครับ ครับผม
เพราะงั้นอย่าเลยอย่าอย่าอย่าใช้หลัก อย่าใช้หลักอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วย
ครับ ก็คือให้เชื่อในตามที่กุรอานบอกหะดีษบอกอะไรที่กุรอานกับหะดีษไม่ได้บอกคือปล่อยวาง
อืม ก็จะสันนิษฐานเอาไงล่ะ คือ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 ตอบมาก่อนว่าเป็นเป็นสันนิษฐานหรือหลักฐานเรื่องนี้
ครับเอาหลักฐาน ครับ ถ้าเป็นหลักฐานขอหลักฐาน
ถ้าเป็นหลักฐานเอาหลักฐานมากุรอานอายะไหนบอกสิทธัตถะเป็นนบี หรือหะดีษบทใดบอกสิทธัตถะเป็นนบีถ้าเป็นหลักฐานเอาหลักฐานมา แต่ถ้าเป็นการสันนิษฐานเราก็ถามว่าจะเอาการสันนิษฐาน เป็นอะกีดะห์หรือเป็นหลักความเชื่อเป็นอะกีดะห์อิสลามียะห์หรือหลักความเชื่ออย่างอิสลามหรือ
ครับ
ผมเพิ่งบอกว่ามัน
ต้องคิด
มันมันเสี่ยงอะนะ
ครับ
อย่าไปมีอะกีดะห์สุ่มเสี่ยงอย่างนั้นอันตรายถึงบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนอ้างเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
เป็นนบีเป็นมีขงจื้อเป็นนบีเป็นรอซูลเดี๋ยวอะไร
โอ้อีกเพียบมีอีกเพียบ
โอ้ อย่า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 
ครับผม ก็
ไม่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 เอาผมไม่เล่นด้วยอย่างนี้
ปลอดภัยไว้ก่อน
ขอขอขอไม่อ้างไง
ครับผม
เอาสอนบรรดาผู้คน ด้วย กุรอานด้วยหะดีษ
หะดีษครับ
ด้วยกุรอานด้วยหะดีษ
ตอนนี้พอ ครับก็คงพักช่วงแรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เลยเวลาไปสักพักนึงแล้ว
เดี๋ยวผมผมยังยัง
ครับ ติดใจอยู่
มันอืมมันยังไงนะมันมันอะไรมันเกิดอะไรอ่ะ มันจะมีไอ้คำถามอย่างเงี้ยมาเป็นระยะระยะระยะเมื่อวานนี่เองผมก็เงงๆละ
ครับ เมื่อวันมีคำถามว่า
เมื่อวานนี่ถามเรื่องนบีอีซา ผมไปบรรยายที่จังหวัดพังงาเมื่อวันวันศุกร์บรรยายที่ภูเก็ตเมื่อวันเสาร์ แล้วก็เจอคำถามเนี่ยทั้งสองที่เลย
ครับ
พอกลับมาเข้ารายการเมื่อวานจะเอ๋กับคำถามนี่อีกแล้วอะไรมันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีอะไรหรือไงหรืออย่างนี้มันมีใครฟัตวาไว้หรือไง
ต้องมีต้องมี
ฮะมันยังไง
ไม่งั้นคำถามนี้ไม่เกิด เพราะว่าจะออกจากปากคนธรรมดานี่ก็คงไม่มีใครติดใจหรอก
อืม อืม
ต้องออกมาจากปากนักวิชาการ ถึงได้มีคนมาถาม
นักวิชาการไม่น่าจะพูดประโยคนี้หรอก
ครับ
ไม่น่าจะนักวิชาการศาสนาอิสลามนะ
ครับ
ถ้าเป็นนัก
ไม่น่าจะพูดแบบนี้
ถ้าเป็นนักวิชาการถ้าเป็นนักวิชาการที่ที่ที่เขาไม่ได้เป็นนักวิชาการศาสนา
ครับ
โดยตรงเขาก็อาจจะ
สันนิษฐานได้น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้
เออ เขาเขาไม่รู้หลักเกณฑ์หลักการทางวิชาการแต่ถ้าเป็นนักวิชาการศาสนาคงไม่อ่านนี้นะ
ครับ เขาจะได้เอาตัวของเขาให้ปลอดภัยคงไม่ใช่หลักฐานที่ว่าใช้ประมาณการคาดการณ์มาเป็นหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของหลักอะกีดะฮ์
อืม ครับ